สวัสดีครับพบกับสมหมายหนองข่านางอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สิบสี่แล้วนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะพี่นะ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่ก็ไปดูรายการที่หนึ่งกันเลยนะพี่ก็เป็นลักษณะแบบนี้พี่พระเก่าๆนะครับ พระกุนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้พี่สวยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับก็พอดีเหมา น้าท่านหนึ่งนะครับแกเป็นตำรวจนะครับก็เลย ขอเหมาแบ่งแกมานะครับ แกปลดเกษียณแล้วนะครับแกก็เลยแบ่งปันมาให้นะครับก็ประมาณสิบเจ็ดรายการนะพี่นะ ก็ขอขอบคุณแกมากนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเก่าๆนะครับ ถ้าพูดผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะพี่นะนี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่สองนะครับนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ พระเก่าๆนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรายการที่สองนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สามก็จะเป็นสมเด็จนะพี่นะนี่นะครับสมเด็จสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ สมเด็จสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะสมเด็จสวยๆนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับนี่นะครับรายการที่สี่นะครับนี่เลยนะครับปิดตานะครับ สวยๆนะพี่นะนี่นะปิดตานะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับ ปิดตาสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ผมก็จะพยายามตีกล้องให้ชัดนะครับนี่นะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อไปนะครับนี่นะครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะสวยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าพูดผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่ข้างหลังเป็นเจดีย์นะพี่นะนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับนี่นะครับรายการที่หกนะครับ นี่สังกัจจายนะครับสวยๆนะพี่นะเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะนี่นะครับ สวยๆเลยเก่าๆนะพี่นะนี่นะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับรายการที่เจ็ดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะซุ้มกอสวยๆนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับซุ้มกอนะครับ นี่นะครับ ซุ้มกอสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ซุ้มกอสวยๆเลยนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่นะครับรายการ รายการที่แปดนะพี่นะนี่นะครับสวยๆนะครับ รายการที่แปดนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะพี่นะนี่นะครับ พอดีเด็กๆมันเขาหยุด เสาร์อาทิตย์กันนะพี่ดังนิดนึงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมว่าน่าจะเก่งกับผมนะครับ นี่นะครับถ้าพี่ เอฟ ซี ทุกท่านรู้นะครับหรือยังไงก็ add ไลน์เข้ามาได้ได้เลยนะพี่นะ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สอง สอง เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่นะ เบอร์โทรกับเบอร์โทรศัพท์กับไลน์นี่อันเดียวกันนะพี่นะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับนี่นะครับรายการที่เก้านะครับ นี่นะครับรายการที่เก้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะครับรายการที่เก้านะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ผมว่าน้าท่านนี้ก็น่าจะสะสมพระเยอะพอสมควรนะพี่นะ แกก็ปลดเกษียณแล้วอายุก็เริ่มเยอะนะพี่นะก็ประมาณ แปดสิบกว่าแล้วครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะสวยๆนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่สิบนะครับนี่เลยนะครับ รายการที่สิบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่เลยนะครับสวยๆนะพี่ นี่ครับสวยๆนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ รายการที่สิบนะครับต่อไปนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับดูนะครับนี่ครับสวยๆนะพี่นะดูนิ้วดูอะไรอ่อนช้อยนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบสองนะครับนี่เลยนะครับปิดตานะครับถ้าพี่ท่านใดชอบนะครับหรือยังไงก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับพี่นะ นี่นะครับ ถ้าขอรูปเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับถ่ายให้นะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่นะ ปิดตานะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะนี่นะครับ ปิดตาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สิบสามนะครับนี่นะครับโอ้โห ไม่รู้ที่นะครับแต่สวยมากนะครับองค์นี้นะครับ องค์เล็กๆแต่สวยๆนะพี่นะ นี่นะครับ ผมก็จะพยายามตีกล้องให้ชัดนะพี่นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับสวยๆนะพี่นะ นี่นะครับ ดูเนื้อผมว่าเก่านะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่ สิบสี่นะครับนี่นะครับ รายการที่สิบสี่ก็จะเป็นจอบนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ จอบเล็กนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับ ดูรอยตะไบนะครับ นี่จะเป็นหล่อโบราณหน่อยนะครับนี่นะครับสวยๆนะพี่นะ นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับสวยๆนะครับ ถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่สิบห้านะครับ นี่เลยนะครับรายการที่สิบห้าก็จะเป็น พิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับสวยๆนะครับ นี่ผมก็ว่าน่าจะใช้จนสึกแล้วครับเนี่ย นี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับสวยๆนะพี่นะ เดี๋ยวดูก้นกันนะครับนี่โอ้โห สวยๆเลยนะครับดูรอยตะไบนะครับ นี่นะครับรอยตะไบนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบหกเลยนะครับนี่นะครับ รายการที่สิบหกก็จะเป็นปิดตานะครับ นี่ชุบลักนะครับสวยๆนะพี่นะเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่ท่านใด เอฟ ซี ชอบนะครับหรือยังไงก็ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่นะนี่นะครับสวยๆเก่าๆนะพี่นะ ปิดตานะครับนี่นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการสุดท้ายนะพี่นะ นี่เลยนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะนี่มียันด้วยนะครับข้างหลัง มีปั๊มด้วยนะพี่ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับสวยๆนะพี่นะ อี พี นี้ก็เป็น Ep ที่สิบสี่แล้วนะครับถ้าพี่ๆท่านใด เอฟ ซี นะครับเข้ามารับชมผมก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อี พี นี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะพี่นะก็ขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ